สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ส้มจะทำเมนูเป็นไก่ใต้น้ำนะคะ แต่ว่าไก่ของส้มเป็นไก่พันเนื้อที่ซื้อจากโลตัสนะคะ ไม่ได้ใช้ไก่บ้านนะคะ ก็จะใช้เวลาที่เร็วกว่าการทำด้วยไก่บ้านนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ ตรงนี้นะคะ ส้มตำไว้แล้วนะคะ ก็จะมีตะไคร้กระเทียม หัวหอม ข่าอ่อนนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ตำเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสด้วยพริกไทย ผงปรุงรส น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ แต่งสีค่ะ ส้มจะใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยค่ะ ใส่เกลือด้วยค่ะ นิดหน่อย เติมน้ำไปนิดนึงค่ะ เมื่อเครื่องของเรานะคะคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำใส่หม้อนะคะ ใช้หม้อนึ่งนะคะ เอาไก่ของเราใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะเอาหม้อนึ่งของเรานะคะ ไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็จะต้องมีชามตัวนี้นะคะ เอาไว้ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำตรงนี้แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาไก่ใต้น้ำของเรานะคะ ขึ้นตั้งไฟแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีชามใส่น้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำเดือดนะคะ เราก็เปลี่ยนน้ำตรงนี้นะคะ จนกว่าจะสุก จนกว่าจะพอใจ จนกว่าไก่ของเราจะนุ่มเปื่อยนะคะ ถ้าน้ำด้านบนนะคะ เดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำค่ะ เปลี่ยนเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ จะมาดูข้างในกันนะคะว่าสุกหรือยังนะคะ สุกนุ่มเปื่อยค่ะ น่าอร่อยมากเลย หอมเชียวค่ะ ไก่ใต้น้ำของเราค่ะ หอมสมุนไพรมากเลย